แดงมานี่แดงมานี่ อ่ะทำไมดูแล้ว อ่ะเอาไหมเอาไหมเอาไหม <laughs> แดงมานี่ เนี่ย เขามาขอซื้อตัวละ 25,000ไม่ขายนี่ ทำว่าพัน พม่าไทย รอยเล็ก ไก่ไม่มีเดือยนะ เจ้าเดยกุด นะ ไก่สวยมากเลย